ก็สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็จะเป็นวิธีการ ปรับแต่งหน้าแรกเนาะเดี๋ยวเรามาดูหน้าแรกของเรากันก่อนนะ ตอนนี้มันก็จะโล่งๆว่างๆเลยนะครับในส่วนของเมนูนะครับผมว่าเพื่อนๆน่าจะทำได้อยู่แล้วเนาะแต่ว่าถ้าใครยังเพิ่งเข้ามาดูนะครับก็ เดี๋ยวผมทำให้ดูก็ได้แบบนี้นะครับไปที่ Appearance นะครับแล้วก็เมนูเนาะ จากนั้นนะครับในส่วนนี้เราก็ตั้งชื่อว่า Main Menu นะครับแล้วก็กด Save ไปเนาะ จากนั้นนะครับเราก็มาที่ View All นะครับตรงนี้แล้วก็เลือกทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ Add to Menu นะครับอันไหนนะครับที่เราไม่เอาเนาะเราก็กดลูกศรตรงนี้นะครับแล้วก็กด remove ไปก็ได้นะครับ โอเค แล้วเราก็มาเลือกที่ตัวเป็น Main Menu นะครับจากนั้นก็กด Save นะครับเขาก็จะมาแสดงตรงนี้ให้เราเนาะตรงนี้จะมีสำหรับธีมนี้จะมีเมนูอยู่ประมาณ4ที่นะครับวิธีดูว่าอยู่ตรงไหนนะครับก็ manage location นะครับ แล้วก็ลองเอา main menu ใส่ดูนะครับตรงนี้นะครับถ้าเป็น top bar เนี่ยเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น main menu จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ โอเค footer ก็มี mobile ก็มีนะครับอันนี้แล้วแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เราใช้นะครับผมก็ใช้ตัว main menu ก็คือตรงนี้นะครับเพราะว่าลูกค้าจะได้ดูง่ายๆเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการแต่งหน้าแรกนะครับ ซึ่ง ไปที่เพจนะครับแล้วก็ add new ไปเลยนะครับ แล้วก็ที่จริงแล้วเราควรจะเตรียมคอนเทนต์ก่อนนะครับว่าจะมีอะไรบอกลูกค้ามากนะครับอ่ะอย่างอันนี้ก็เดี๋ยวผมทำเป็น demo ให้ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะค่อยๆเปลี่ยนเนาะเพราะว่า เว็บนี้ก็ ทำส่ง traffic จริงนะครับ เดี๋ยวลองดูนะตรงนี้เป็นชื่อโฮมเพจนะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาเลือกที่ template นะครับเลือกเป็น Elementor Full Width นะครับ แล้วก็กด Publish นะครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นก็ไป Edit with Elementor นะครับเขายังหมุนอยู่เลยอ่ะโอเค Edit with Elementor นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับวิธีการทำหน้าแรกเป็นยังไงเนาะ ซึ่งก็ค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็ใช้ได้สะดวกมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ จากหน้าแรกที่มันเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนร่างมันนะครับ ให้เป็นไปแบบที่เราต้องการนะครับ โอเคมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อเว็บเรานะครับจะใส่โลโก้ใส่อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น home เดี๋ยวผมค่อยแต่งอีกทีนึงนะครับตรงนี้ก็เป็นหัวเรื่องนะครับหัวชื่อเพจนะครับ ก็มาที่ตรงนี้นะครับใช้ template ไปเลยนะครับเพราะง่ายดีนะครับ เพราะว่าเราปรับแต่งได้นะครับ อันนี้ ถ้าเป็นของฟรีนะครับ Pro ใช้ไม่ได้เนาะอันนี้เลยแล้วกันนะครับลองกด preview ดูนะครับ เขาก็จะโชว์ขึ้นมานะครับว่าเว็บเราน่าจะประมาณเป็นแบบนี้นะครับเราก็กด insert ครับ ได้แล้ว ง่ายจังเลย <laughs> อ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนภาพนะครับตรงนี้ก็กดไปที่รูปดินสอนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไม่เอาภาพนี้ก็จะเอาภาพอื่นมานะครับ ลองดูใน Media Library นะครับ ถ้าเรา Import สินค้ามานะ ภาพเขาก็จะเข้ามาด้วยนะครับ เอาอันไหนดีนะ เป็นอันนี้ดีกว่านะครับ นี่ นี่ดีกว่าเนาะ แล้วกด insert นะครับ Title มันจะไม่มีนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นภาพ ไม่ได้ใส่มาด้วยไหมครับ ที่จริงควรจะเป็น keyword เนาะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้ก็จะใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่า เพื่อเป็น SEO เนาะ แต่ว่าอันนี้ เดี๋ยวเพื่อนๆต้องใส่นะครับ ถ้าสมมุติว่าทำแล้วต้องใส่นิดนึงนะใส่เลยก็ได้นะครับ จะได้ทำไปพร้อมๆกันเนาะ โอเค sample นะครับ sample ที่จริงต้องมีเขียนยาวกว่านี้แล้วก็ไม่เหมือนกันจะดีมากนะครับ เพราะว่าดูเหมือนเราตั้งใจทำเว็บเนาะ แล้วก็กด insert media นะครับ เขาก็จะได้ภาพประมาณนี้มาเนาะ เราก็มาแก้หัวเรื่องฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้ก็แต่งเอานะครับ <laughs> อันนี้ด้วยความที่แบบว่าทำเป็น demo ให้ดูเนาะ เดี๋ยวอันนี้เว็บจริงผมก็จะเปลี่ยนนะครับ มองหาของเล่นเสริมพัฒนาการลูกน้อยที่เราต้อง ที่เรา แบบนี้นะครับ แต่ฟอนต์ไม่สวยเนาะ ฟอนต์ไม่สวยไปที่สไตล์นะครับ แล้วก็ typography เนาะ ตรงนี้เลือกเป็น prompt เนาะ อันนี้นะครับ มันจะฟอนต์ก็แปลกๆนิดนึงนะครับ เราก็ปรับแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็เปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับ ทำให้ดูเลยดีกว่าเนาะ ประมาณนี้นะครับ ฟอนต์ไม่ถูกใจผมอีกแล้ว <laughs> เข้าไปที่สไตล์นะครับ แล้วก็ typography นะครับ ที่จริงมันสามารถตั้งครั้งเดียวก็ได้เนาะ จากส่วนนี้นะครับเนี่ย ตรงนี้นะครับ ตั้ง default font อะไรพวกนี้ได้นะครับ แต่ว่า ไม่เป็นไรครับ ผมตั้งแบบนี้ผมก็ถนัดอยู่เนาะ ก็เลือกนะครับ เป็นสี ดำประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยไม่ใช้เนาะ ไม่ใช้ก็คลิกขวาแล้วก็ delete ไปเลยนะครับ อันนี้ก็ดูน่ารักดี เอ้ย ตรงนี้สีดำมัน ไม่เหมาะกับของเด็กเนาะ มันต้องเป็นแบบสีอะไรที่มัน ใสๆนิดนึงเนาะ สีอะไรดี แดงไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองปรับดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ ช่วงนี้นะ อันนี้ใช้ไหม อันนี้ไม่ใช้ก็ลบไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ย้ำกันเข้าไปอีกนะครับ อุ้ย ของเล่นเสริมพัฒนาการลูกรักนะครับ อันนี้ก็เป็น Text Color เป็นสีขาวนั่นแหละครับ Typography ก็ที่จริงฟอนต์ไทยก็มีหลายตัวนะครับ A T H I A T H I อาทิติตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ แต่มันจะแบบนี้ก็โอเคเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เราก็มาเปลี่ยน แล้วแต่นะครับ ฟอนต์อันนี้แล้วแต่คนชอบเลยนะ แบบนี้นะครับ ตัวเล็กไปหน่อยนึงเนาะ typography นะครับ ลองดูผมทำก่อนก็ได้นะ แล้วก็ค่อยทำตามนะครับ เพราะว่าบางทีเราอาจจะงงๆอยู่นะครับ อันนี้ถ้ามันแบบตัวมันบางไปก็ไปที่เวทนะครับ สัก 700 นะครับ หนาไปหนาไป 600 นะครับประมาณนี้นะครับ ตรงนี้สามารถสร้างปุ่มไปที่ category เลยก็ได้นะ แต่ว่าผมไม่ใช้นะครับ ผมก็เลือกเป็นปิดไปเป็น delete ไปนะครับโอเคแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นเหมือนเคาน์เตอร์เนาะ พอเราคลิกเข้าไปนะครับ เขาก็จะมีบอกว่าให้เราแก้ตรงไหน number นะครับ มากกว่า นี่เป็นสมมุติว่าเป็นแบบว่าแบบสินค้าเนาะเป็นแบบสินค้าแล้วกันเนาะ อันนี้เป็น user เป็นอะไรดี แบบนี้นะครับ อันนี้เนี่ยถ้าใช้นะครับก็เปลี่ยนได้เลยเนาะแต่ว่าผมไม่ใช้เนาะเดี๋ยวผมจะดึงสินค้ามาแสดงนะครับ ต่อไปเราก็จะทำแบบนี้นะครับ ไปที่ heading นะครับ แล้วก็เอามาแปะ อ้าวลืมสร้างกดอันนี้ก่อนครับ <laughs> กดอันนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ header heading นะครับ ตรงนี้นะครับเราเปลี่ยนเป็นหัวข้อตามที่เราต้องการนะ เช่น เป็นแบบนี้นะครับ เปลี่ยนฟอนต์หน่อยนะครับ พิมพ์สลับกันตลอดเลยอ่ะ ตรงนี้นะครับ สีก็ไม่ได้นะครับ สีต้องประมาณนี้ สีมันต้องแจ๊ดๆหน่อยเนาะ เป็นเด็กเนาะ ใสๆอะไรเงี้ย แล้วก็ทำเพิ่มความน่าสนใจด้วยแบบนี้นะครับ โอเคเนาะจากนั้นนะเราก็มาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือกดูนะครับ ในส่วนของ สินค้าเนาะ มันจะอยู่ใน woocommerce นะครับ Product นะครับ Product มาวาง คอลัมน์ก็4คอลัมน์ถูกต้องแล้วเนาะ row ก็สัก2แถวนะครับ Query ก็คือเลือกมาจากอะไรนะครับ เลือกมาจาก last product เลือกมาจาก sale หรือจาก feature image หรือว่า main section manual selection นะครับ ก็เลือกมาแต่ละตัวเนาะ อันนี้ผมก็ last สินค้ามาใหม่ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ยก็มีตัวต่อเสริมพัฒนาการนะครับ เราก็เลือกมาแต่เฉพาะหมวดหมู่ของตัวต่อเสริมพัฒนาการก็ได้นะครับ ถ้าสมมุติเรามีอีกอันนึงอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูเนาะ สมมุติอันเนี้ยก็ ผมใส่สินค้าอยู่แค่ 8 อันนะครับ แล้วก็ product tag อะไรพวกนี้ order นะครับ ไม่เป็นไรผมไม่ต้องการให้มันเรียงเนาะ ต้องการให้มัน random นะครับ คือเวลาเปิดมาเนี่ยก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ โอเค อันนี้ก็หมวดหมู่หนึ่งเรียบร้อยแล้วเนาะ พอเวลาที่เราจะทำหมวดหมู่ใหม่ขึ้นมานะครับ เราก็ duplicate เลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับ สินค้าตัวต่อ ไดโนเสาร์ แบบนี้เปล่า นะครับไดโนเสาร์นะครับ ถ้าเรามีหมวดหมู่เนาะนี่ลอง search ดูนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาแก้ไข ตรง query นะครับ อ๋อ manual select นะครับ ให้ลองหาตัวนะครับ ได นี่ตัวต่อไดโนเสาร์ ได นะครับ <laughs> มันก็จะไดๆไปเรื่อยๆนะ มัน ไม่ได้ <laughs> อยู่ไหนนะไดโนเสาร์ อันนี้น่าจะไม่ใช่ ไม่เป็นไรนะครับ เพื่อนๆลอง <laughs> เลือกสินค้าดูนะ มันก็จะฮาๆหน่อยนะครับเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ในส่วนของ Contact เนี่ย เราก็มาใส่ตรงท้ายเลยก็ได้นะ ใส่ให้ดู ใส่ให้ดู ก็คือทำให้หน้าแรกเขาแสดงขึ้นมาเลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปใส่ตรง footer ก็ได้นะ เพื่อนๆก็สามารถปรับ footer ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองอัปเดตดูนะครับ แล้วก็ไปที่หน้าแรกเรานะครับ ลอง refresh ดูนะครับ เขาก็จะไม่เปลี่ยนอะไรนะครับ เพราะว่าเรายังไม่เรียกว่าหน้าแรกเป็นหน้า home นะครับ <laughs> custom นะครับ จะโดนด่าไหมเนี่ย customize นะครับ แล้วก็ ธีมนี้เป็นธีมที่ฟรีแล้วก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกันธีมฟรีกับธีมที่เสียตังค์เนี่ยมันจะมีความ แตกต่างกันนิดหน่อย แต่ว่าเราฟ้ากับเหวนะครับ เพราะว่าธีมเสียตังค์จะปรับได้เยอะกว่านี้เยอะนะครับ ซึ่งผมจะทำคอร์สต่อไป ใครจะซื้อบ้างครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับ จะปรับตัวหน้าแรกกันนะครับ ก็สามารถปรับได้ทั้งในส่วนของ Customize ตรงนี้เอง หรือว่าจะเป็นในส่วนของ ตัว Backend นะครับ หรือว่าตัว Dashboard ของเราเองก็ได้ อันนี้นานจัง พอเวลาอัดวิดีโอนะครับ เครื่องก็จะช้านิดนึง โอ้ unresponse เลยนะครับ มาแล้วมาแล้ว เลือก Home Page Setting นะครับ จากนั้นนะครับก็ select static page นะครับ ให้เราเลือกไปที่ตัว Home ของเรานะครับ เสร็จแล้วก็กด Publish นะครับ แล้วก็ปิดไปนะครับ ปิดสิจ๊ะ ก็สังเกตว่าหน้าแรกก็จะมาหน้านี้แล้วเห็นไหมครับ ของเล่นเสริมพัฒนาการกว่า 1,500 แบบตอนนี้ลูกค้าถูกใจแชร์ในโซเชียลเนี่ยตัวต่อเสริมพัฒนาการเห็นไหมครับ เห็นไหมเราก็แบ่งตามหมวดหมู่ได้นะครับ อันนี้ถ้ามันเล็กไปก็ ทำให้มันใหญ่ขึ้นได้นะครับ ต้องการเว้นหมวดหมู่ก็ทำได้เนาะ ลองทำเล่นดูนะครับ ได้ผล ขายได้ยังไงก็บอกผมบ้างนะครับ จะได้เป็นกำลังใจ ให้ทำต่อไป วิดีโอพวกนี้นะครับ จะไม่ได้อยู่ใน YouTube เลยนะครับ เฉพาะคนที่เรียนเท่านั้นนะครับ อาจจะมีบางตัวที่เปิดเผยได้นะครับ แต่ว่า น่าจะเป็นแค่คลิปแรกคลิปเดียวนะครับ เพื่อนๆลองทำดูเนาะ ก็ขอให้รวยๆกันนะครับขายของดีๆ เลือกสินค้ามาให้ถูกใจนะครับ แล้วก็โปรโมทให้ถูกกลุ่มนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ